คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ คนอายุเกิน 60 ขอคืนเงินบำนาญบางส่วนได้ไหมนะครับ มาดูคำถามกัน คนอายุเกิน 60 ขอคืนบางส่วนได้ไหมคะ ทำงานเกิน 180 เดือนนะครับ ก็คงเหมือนกับอายุ 60 เนี่ยนะครับ แล้วก็ทำงานเกิน 180 เดือนได้รับบำนาญชัวร์ๆแล้วล่ะนะครับ เพราะกรณีบำนาญชราภาพเนี่ยจะเกิดสิทธิ์นี้ขึ้นมา ต้อง ส่งเงินสมทบนะครับ ครบ 180 เดือนขึ้นไปหรือ นะครับ ถึงจะได้สิทธิ์นี้ ซึ่งจะได้20%นะครับ ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณ และถ้าเกิดสมทบมากกว่า 180 เดือน ก็ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือนนั่นเองนะครับ เพราะนั้นคุณคนนี้ได้รับเงินเป็นบำนาญอยู่แล้ว เพราะว่าเข้าเกณฑ์ทุกอย่างนะครับ อายุเกิน 60 นะครับ ก็คือ 55 ไปก็ได้บำนาญแล้ว นะครับ แล้วก็ทำงานเกิน 180 เดือนนะครับ ถามว่าจะขอคืนบางส่วนได้ไหมนะครับ เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดที่แน่นอน นะครับ มาดูแนวทางกรณีชราภาพแบบ 3 ขอที่กำลังออกมาใหม่นะครับ เป็นกฎหมายใหม่ 3 ขอได้แก่ขอเลือกนะครับ ขอคืน ขอกู้ ขอเลือกคือผู้ประกันตนจะเลือกรับบำเหน็จ ต้องมีคุณสมบัตินะครับ คือจะรับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญก็ได้ แต่ต้องมีคุณสมบัติส่งครบ 180 เดือนขึ้นไปก่อน แล้วก็อายุ 55 ออกจากงาน จึงจะมีคุณสมบัติในการขอเลือก ถ้าตามที่แจ้งมานะครับ คุณสมบัติครบก็อาจจะใช้สิทธิ์ตัวนี้ได้นะครับ หรือเขาอาจจะให้คนที่อาจจะ ไม่ได้ให้ย้อนหลังนะครับ ก็ดูรายละเอียดก่อนนะครับ เดี๋ยวผม ต้องขอไป เปิดรายละเอียดดู แต่เอาที่คร่าวๆนะครับ ขอเลือกเนี่ย กฎหมายฉบับเดิมผู้ที่มีอายุ 55 ปี ส่งเงินครบ 180 เดือน เมื่อลาออกจากงานจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ผู้ที่มีอายุ 55 ปี ส่งเงินสมทบไม่ครบ 180 เดือน และลาออกจากงานจะได้รับเงินก้อนหรือเงินบำเหน็จชราภาพ นี่ของเดิม ตรงตัว ส่วนของใหม่ที่เป็นขอเลือกนะครับ ผู้ประกันตนที่มีอายุ 55 ปีที่ส่งเงินครบ 180 เดือน สามารถเลือกได้ว่าจะรับบำเหน็จชราภาพหรือบำนาญชราภาพ แล้วก็สำนักงานประกันสังคมมีการรับประกันการรับเงินบำนาญชราภาพ 60 เดือนนะครับ หากผู้ประกันตนชราภาพ ต่อมาหากผู้ประกันตนรับบำนาญชราภาพแล้วเกิดเหตุไม่คาดฝันเสียชีวิต ในเดือนที่ 1 หรือ 2 ทายาทจะได้รับอีก 58 เดือนเลยทีเดียวนะครับ ในกรณีขอเลือกรับบำเหน็จชราภาพนะครับ คือรับเงินจำนวน60เดือนไปก่อนนะ เมื่อถึงเดือนที่61ค่อยมารับบำนาญก็คือเหมือนคำถามที่คุณแจ้งมาว่าอาจจะ ขอรับเป็นเงินก้อนเป็นบำเหน็จนะครับก็รับเป็นบำเหน็จไป60เดือน พอเดือนที่61นะครับ คุณค่อยมารับเป็นตัว บำนาญ ต่อไปเรื่อยๆ นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับคือ61ยัง61เดือน เดือนที่61ยังมีชีวิตอยู่ก็รับเป็นบำนาญไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยังต่อได้ เหมือนบำเหน็จเนี่ยคือรับเป็นก้อนมาเลย เสร็จแล้วมันก็จะเขาจะไม่จ่ายเงินบำนาญให้คุณนะคือเหมือนกับดึงเอาเงินในอนาคตที่จะต้องจ่ายบำนาญให้คุณมาเป็นบำเหน็จก่อน60เดือนนะครับมาจ่าย ตัวอย่างเนี้ยนะครับผมยึดเอาแม็กซ์สุด 15,000 ส่งมา35ปี ส่งเงินสมทบมา35ปี นะครับ 7,500 บาทคูณ60เท่ากับเขาให้คุณก่อนเลย 450,000 บาทประมาณนี้นะอันนี้ตัวอย่างนะครับมันไม่ได้คุณจะได้ 7,500 คูณ60 เป๊ะๆแบบนี้นะ พอเดือนที่61หากมีชีวิตอยู่ ก็สามารถรับเงินเป็นรายเดือนต่อไปได้อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่คุณ ต้องโทรไปสอบถามนะครับจากสำนักงานประกันสังคมก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับเข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับหรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้นประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ sso ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ